เดี๋ยวคุยกันในฝั่งของ Soft Commodity นะครับอาจจะรบกวนทีมงานช่วยแชร์สไลด์ขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็โดยสรุปนะครับไปในฝั่งของพวกสินค้าเกษตรก่อน พวกยางนะครับปรับตัวขึ้นได้ 4% week on week นะครับ demand หลักเนี่ยมาจากจีนนะครับเราเห็นภาพราคายางอย่างที่โค้ชนิกไล่เรียงทุกวันด้วยเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเนี่ยโมเมนตัมเรียกได้ว่าค่อนข้างดี แล้วส่วนของภาพระยะกลางก็มีเรื่องของการส่งออก EUDR ซึ่งผู้ประกอบการบางเจ้าของบ้านเราเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับถือว่ามีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจตรงนี้ได้ ส่วนสินค้าที่ 2 ไปดูน้ำตาลนะครับน้ำตาลดูแล้วราคาเริ่มนิ่งมากขึ้นนะครับดู week on week เนี่ยบวก 0.2% เท่านั้นเองซึ่ง เรื่องหลักนะครับก็คืออากาศร้อนในอินเดียเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องของ supply หายไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโดยโครงสร้างเนี่ยถ้าดูภาพระยะกลางยาวเนี่ย supply ยังเพิ่มขึ้นเยอะนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งบราซิลแล้วก็ไทย ส่วนน้ำมันปาล์มนะน้ำมันปาล์มยังปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับเรื่องจาก demand ในจีนแล้วก็อินเดีย ส่วนถั่วเหลืองนะครับมาจากเรื่องของ supply ในฝั่งสหรัฐนะครับแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสินค้าเกษตรที่เด่นจริงๆเลยเด่นจริงๆของสัปดาห์นี้ได้ดูที่ราคาหมูจีนนะครับหมูจีนพี่เพลินไฮไลท์นะว่า week เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 7.3% week on week อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่บอกภาพ demand ในจีนได้เหมือนกันนะครับโดยราคาปัจจุบัน 17 เหรียญกว่าๆเนี่ยมีนัยยะนะครับเพราะว่าสูงกว่าต้นทุนของ CPF แล้วนะครับประมาณ 16 เหรียญกว่าๆเท่ากับว่าธุรกิจในจีนที่เคย contribute loss ของ CPF เนี่ยจะกลับมามีกำไรนะครับอีกด้านหนึ่งเองให้ดูราคาหมูที่เวียดนามบรรทัดที่ 2 ในตารางนะครับ 68,000 ดองเนี่ยอันนี้ gap เนี่ยมากกว่าต้นทุนเยอะมากนะครับต้นทุนเนี่ยประมาณ 48,000 ดองนะครับซึ่ง 2 ส่วนนี้จะหนุน CPF ค่อนข้างจะเด่นเลยทีเดียวนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับว่าถ้าดูภาพสัปดาห์นี้พี่เพลินให้มองไปที่ CPF แล้วก็Fair Value อาจจะดู ใกล้ๆราคาตลาดนะครับแต่ว่าถ้าลอง plug in แบบง่ายๆเอาราคาหมู จีนหมูเวียดนามตรงนี้เข้าไปในประมาณการเนี่ย upside จะเปิดมากขึ้นนะครับพี่เพลินเคาะแบบเร็วๆให้พวกเราทุกคนไว้นะครับ Fair Value เบื้องต้นอาจจะอยู่บริเวณสัก 25 บาทตรงนี้ก็ยังมีกรอบในการ trading ได้นะครับส่วนท่านไหนบอกว่า CPF ดูร้อนแรงเกินไปนะครับGFPT เป็นหนึ่งหุ้นหนึ่งที่พี่เพลินแนะนำนะครับยังอยู่ในโซนล่างแล้วก็มีโอกาสที่จะตอบรับไปกับเรื่องของราคาไก่ที่น่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับทั้งเรื่องของการแบนญี่ปุ่นเริ่มแบนออสเตรเลียที่เรานำเสนอกันเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของ Soft Commodity ครับพี่อาทิตย์
โอ้โหขอบพระคุณครับโค้ชบู้นะครับเพราะว่าหลายคนกำลังให้ความสนใจในส่วนของ CPF บอกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเยอะมันขึ้นมาจาก18บาทมา23บาทครับโค้ชบู้ มันจะไปต่อได้
ครับ
ไหมนะครับอันเนี้ยนักลงทุนเฝ้าติดตามกันดูอยู่เพราะฉะนั้นถ้าฟังโค้ชบู้ไล่เรียงเมื่อกี้เนี่ยก็คือราคาไก่ในประเทศราคาหมูในจีน มันขึ้น
ครับ
นะครับ point ตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าพี่เพลินเนี่ยยังไม่ได้ใส่เข้าไปในโมเดลแบบมีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นพี่เพลินก็เลยคำนวณราคาคร่าวๆให้เราฟัง
ใช่ครับ
ว่าถ้าราคาหมูในประเทศจีนเนี่ยมันเกินระดับ16หยวนต่อกิโลเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือ upside ถูกไหมฮะคือ upside ที่
ครับ
พี่เพลินอาจจะมีการปรับประมาณการในอนาคตได้นะครับซึ่งตอนนี้ราคาหมูในจีนเนี่ยถ้าดูจากทิศทางการขึ้นเนี่ย โหอาทิตย์หนึ่งขึ้น 7% เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากนะโค้ชบู
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย upside คร่าวๆเท่าไหร่นะฮะ25 บาท
25 บาทครับสำหรับ Target Price ถ้าราคาหมูจีนในเวียดนามยังยืนแบบนี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับพี่เพลินก็ย้ำเลยว่าโอกาสปรับเพิ่มประมาณการเนี่ยมีนะครับก็ตามดูกันวันนี้ไฮไลท์เด่นๆสัปดาห์นี้ต้องจับตา CPF ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณโค้ชบูมากๆนะครับโอ้โหทำหน้าที่หลายอย่างนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับโค้ชบูครับ